พี่น้องสื่อมวลชนเมื่อวานต้องกราบขออภัยนะครับ ที่เมื่อวานเดินขึ้นรถโดยไม่ตอบคำถามเพราะว่าผมยังไม่มีข้อมูลเลยไม่ได้ตอบคำถามนะครับก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องที่เมื่อวานไปรอที่สัมภาษณ์ที่เมืองทองธานี และเดินขึ้นรถ คือส่วนหนึ่งคือผมติดภารกิจประชุมด่วนที่กระทรวงแล้วก็ อีกอย่างเรายังไม่มีข้อมูลยังไม่อยากให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้ก็พี่น้องสอบถามผมได้ครับ
ถ้าเรามีการเชื่อมโยงสสขออนุญาตอ้างชื่อคือคุณชนภัทรว่าเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์คุณอาชญะมาเปิดเผยด้วย
ครับ ก็ เมื่อเช้าก็ฟัง คุณชนภัทรให้สัมภาษณ์ในรายการของ พี่ดนัย นะครับกับพี่แมวสาวอยู่นะครับก็ฟังเขาก็ได้ชี้แจงตัวเองหมดแล้วก็พี่น้องก็ลองไปฟังว่าเขาให้สัมภาษณ์อะไรบ้างนะครับ ดูแล้วก็เป็นเรื่องคดีเก่าๆที่เขาผ่าน เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับเราไปพูดมากก็ไม่ดีนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด นะครับตอนนี้ ในสังคมไทยเรามองไปว่า ทุกอย่างเป็นสแกมเมอร์หมดซึ่งเราต้องแยกแยะว่าคดีเนี่ยนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเขาพยายามแยกแยะและชี้แจงให้เห็นว่าหนึ่ง ในเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ นะครับก็คือความผิดประเภทหนึ่ง แก๊งนะครับออนไลน์ก็ประเภทหนึ่งการพนันผิดกฎหมายก็ประเภทหนึ่งการค้ามนุษย์ก็อีกประเภทหนึ่งเราต้องแยกแยะนะตอนนี้เราไปผสมกันหมดเลยนะครับเราต้องอยากจะรบกวนพี่น้องสื่อมวลชนว่าการนำเสนอข่าวเนี่ยเราต้องชี้แจงให้ชัดเจนไม่งั้นประชาชนสับสนหมดนะครับ ผมเชื่อว่าหัวใจของคนเป็นคนไทยเนี่ยที่รักแผ่นดินนี้นะฮะ เราไม่มีใครสนับสนุนแก๊งสแกมเมอร์แน่เพราะว่ามันลามไปถึงทุกครอบครัว ลูกผมอายุเจ็ดขวบเลยยังแก๊งสแกมเมอร์ยังโทรเข้าหาเขาเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นภัยต่อสังคมเราต้องเอาจริงเอาจังนะครับ
ท่านคะและทางกรรมาธิการนะคะจะเชิญไปให้
ก็ท่านก็เห็นว่าวันนี้ผมก็ทั้งวันนะวันนี้ประชุมตั้งแต่เช้านะครับบ่ายก็มีภารกิจสำคัญอีกซึ่งเราก็ไม่อยากพูดในตรงนี้นะครับก็ มันไม่มีเวลานะครับ มันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็จะยุบสภาแล้วนะครับก็ เราก็ทำหน้าที่ของตัวเราในฐานะเป็น เป็นผู้บริหารให้ดีที่สุด อีกบทบาทหนึ่งในฐานะที่เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็พยายามที่จะนะครับทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตัวเองด้วยนะครับ
เราก็ยืนยันว่าคุณชนภัทรเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในทุกๆเรื่องตอนนี้ก็คือบริสุทธิ์แล้วหมด
มันเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่ก่อนเข้าสู่เวทีการเมืองแล้วนะครับเราก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาชี้แจง ผมไปชี้แจงแทนเขาไม่ได้ นะครับ
แล้วคนนี้
นั่น
ท่านคะจะ
เขามีการ
เรื่องส่วนตัว
แสดงออกยังไงคะ
แต่ในฐานะที่เรานะครับ เป็น เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนะครับซึ่งผมวันนี้ก็จะคุยกับท่านท่านพี่ป๊อปว่าพี่ป๊อป ต่อไปนี้เรามีทีมกฎหมายอยู่แล้วนะครับเราจะต้องตรวจสอบ นะครับผู้ที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ที่จะลงการเลือกตั้งนะครับต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำเพราะว่าภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันนักการเมืองบางคน ไม่ใช่กับบางคนนะส่วนใหญ่เราก็มีอดีตหมดนักการเมืองทุกคนมีอดีตหมดนะครับใครจะมีอดีตแบบไหนผมเชื่อว่าไม่ว่าพรรคไหนก็ตามทุกคนมีอดีตหมด ถ้าเราไปเจาะจงโจมตีนะครับแฉในเรื่องอดีตของเขามันก็ไม่มีความเป็นธรรมเพราะเขาผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมดแล้วนะครับ
ในขณะที่กล้าธรรมกำลังโตตอนนี้ค่ะ จะกระทบกับพรรคไหมคะ
ก็หารือกับทางผู้บริหารพรรคอยู่เมื่อเมื่อวานเมื่อวานและเมื่อวานซืนเราประชุมพรรค
เมื่อวันไหน
เมื่อวันอังคารว่า ก็ผมก็ฝากเตือนพี่น้องทุกท่านนะครับว่าในเวลานี้พรรคเราโตไวไปหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่ ถูกกระแสพยายามจะเข้าไปโจมตีนะครับสสหรือสมาชิกพรรคนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องแก้ไขภายในพรรคเราเอง อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็เรียกสสกิจมาพบที่กระทรวงถามถึงเรื่องราวต่างๆแล้วบอกอันไหนที่ตัวเองชี้แจงได้ก็ควรชี้แจงอย่าไปโต้วาทีนะครับกับผู้ที่เขาตรวจสอบเรา เราเป็นนักการเมืองเราต้องพร้อมตรวจสอบนะครับอันไหนผิดก็ว่าตามผิดอันไหนถูกก็ว่าตามถูกตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
จะมีการดำเนินการกับผู้ที่ทำให้พรรคเสียหายไหมครับท่าน
อันนี้เป็นเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องพรรคพาดพิงถึงพรรคเนี่ย ทางพรรคเนี่ยเดี๋ยวทางพี่ป๊อปในฐานะเป็นประธานยุทธศาสตร์เนี่ยจะไปกำหนดยุทธศาสตร์และนโยบายเองว่าเราจะทำยังไงอันไหนที่ทำให้พรรคเสียหายเราจะต้องดำเนินการยังไงก็เดี๋ยวให้พี่ป๊อปแล้วก็ฝ่ายกฎหมายไปดำเนินการตอนนี้เราในพรรคเราก็มีทีมกฎหมายประมาณยี่สิบคนก็เดี๋ยวให้มอบหมายพี่ป๊อปดูแลตรงนี้นะครับ
ถ้าลองเรารู้สึกไงเพราะว่าแบบมีแต่คนโจมตีว่าอย่างพรรคกล้าทำเกี่ยวทั้งสแกมเมอร์ทั้งตัวผู้กองเองทั้งสสหลายคน
ก็ผมพูดอยู่นี่ว่าเราต้องแยกแยะระหว่างแก๊งสแกมเมอร์ นะครับกับการกระทำความผิดใดก็ตามที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเราต้องให้ความเป็นธรรมเขา อย่าเหมารวมนะครับถ้าเราตรวจสอบทั้งหมดนะครับในเวลานี้สี่ร้อยกว่าชีวิตที่อยู่ในสภาเนี่ยทุกคนมีประวัติหมดมีอดีตหมดนะครับจะให้เราซักกันอย่างนั้นไหมล่ะครับ ผมว่าไม่ไม่ดีนะอย่าไปทำ
กังวลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนไหมคะ เพราะว่า จะกระทบกับ
คือต้องณเวลานี้นะครับมันเป็นสังคมประเทศไทยเนี่ยสังคมไทยเราต้องยอมรับเป็นสังคมก้มหน้านะครับ
เสียงอะค่ะ
ฝ่ายหนึ่งก้มหน้าหาข้อมูลจากโซเชียล จากสื่อต่างๆเราเนี่ยในฐานะเรามาสู่เวทีการเมืองเราก็ต้องเป็นสังคมก้มหน้าปรับตัวเข้ากับสังคมเหมือนกันแต่ผมเน้นสำหรับพรรคกล้าธรรมว่าเราต้องก้มหน้า ทำงานในพื้นที่ตัวเองให้ดีอย่าก้มหน้าไปหาข้อมูลตรวจสอบคนอื่นอย่าไปทำนะครับเราถูกกระทำแล้วแล้วเราต้องไปทำกระทำกระทำสวนอย่าไปทำเด็ดขาดซึ่งณเวลานี้ผมทราบว่ามีบางพรรคที่ตั้ง นะครับชุดเฉพาะ กิจพิเศษในการตรวจสอบนะครับพรรคต่างๆเพื่อโจมตีวางผลทางการเมืองก็ทำให้ทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับท่านประธานครับโอเคนะครับ
ในส่วนสสที่ถูกกล่าวหา
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับณเวลานี้ที่ผมทราบข่าวมาเนี่ย แวดวงการเมืองมันปิดกันไม่ได้ บางพรรคนี่ตรวจสอบพรรค พรรคที่กำลังตรวจสอบอยู่นี้ผม ป้ากล้าทำเราไม่ทำอย่าทำเด็ดขาดเรื่องหนึ่งนะ
ท่านรองครับเหมือนว่า
ในส่วนสสที่ถูกกล่าวหานี่ทางพรรคถ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วทางพรรคจะมีมาตรการอะไรไหมครับ
เดี๋ยวท่านประธานยุทธศาสตร์จัดการเอง
ท่านรองครับเหมือนวันนี้ตัวของกรรมาธิการความมั่นคงมีการเชิญคุณกันจอมพลังไปพูดคุยเรื่องชายแดนด้วยมีการพูด
เราอย่าไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นมากนะเรื่องตัวเองก็ปวดหัวพออยู่แล้วโอเคไหมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปประชุมก่อนเนาะนะครับ
ขอบคุณครับครับ เดี๋ยวไปแก้ปัญหาเรื่องกีฬาดีกว่านะอันนี้อันนี้เพื่อประเทศชาติ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
น้อยใจบ้างไหมคะที่โดนตรวจสอบมากกว่าคนคนอื่นนะคะ
ที่เป็น แต่ โอเค
แม่